เกมไม่ใช้เน็ตกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครที่มองหาเกมไม่ใช้เน็ตประจำสัปดาห์อยู่เนี่ยคือห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์ไปได้แบ่งปันเกมให้กับเพื่อนๆหรือว่าใครที่อยากจะกดสนับสนุนผมนะครับสามารถกดสนับสนุนในที่การกดสมัครสมาชิกการกด Super Thanks หรือว่าจะเป็นการดูคลิปนี้จบก็ถือว่าเป็นอันสนับสนุนผมเต็มที่ร้อยแล้วเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วกันนะครับจะมีเกมไหนน่าโหลดหรือว่าเกมไหนน่าเล่นกันบ้างไปดูกันเลยดีกว่าไปดูกันเลย
I could have done better, oh, to keep you next to me. They say to blame it on the weather.
แนวเนื้อเรื่องกันบ้างนะครับใครที่ชื่นชอบเล่นเกมแนวเนื้อเรื่องเนี่ยก็คือห้ามพลาดเกมนี้เลยนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า OXENFREE ทู นั่นเองนะครับเนาะก็ถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยกันด้วยสำหรับตัวเกมนี้เป็นเกมภาคที่สองกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับที่จะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับโลกที่ผิดปกติเหตุการณ์เหนือธรรมชาตินะครับที่จะให้เราเนี่ยไปสืบปริศนาว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับยิ่งเราสืบไปเท่าไหร่นะครับเหตุการณ์เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนแปลงตามที่เราเลือกด้วยแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะเป็นแบบแนวตอบคำถามแนวเนื้อเรื่องแล้วก็เป็นแนวแก้ไขปริศนาภายในตัวด้วยนะครับเนาะตัวเกมก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ทำออกมาได้ดีเนื้อเรื่องดีเลยทีเดียวนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้เล่นภาคแรกก็สามารถไปย้อนรอยก่อนค่อยจะมาเล่นภาคสองกันได้หรือว่าใครอยากเล่นภาคสองเลยก็สามารถไปลองเล่นภาคสองได้เลยนะครับเนาะภาพกราฟิกนะครับมันจะเป็นแนวภาพการ์ตูนอนิเมะนะครับแล้วก็ภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองด้านข้างนั่นเองนะเกมแนว Simulator แล้วเข้าไปด้วยนะครับจากเกมที่มีชื่อว่า Auto Life I Grau Edition นะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมแนวที่ต้องบอกเลยว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างจะผ่อนคลายมากๆนะครับแล้วก็เป็นโลก Open World ที่เราเนี่ยสามารถไปทำอะไรก็ได้จะขี่รถเล่นจะเดินเล่นจะไปหารับงานทำก็มีนะครับเพราะว่าตัวเกมนี้จะมีตัวของอาชีพให้เราไปเลือกทำกันด้วยแต่ว่าอาชีพภายในเกมส่วนใหญ่มันจะเป็นแนวขับรถนั่นเองนะครับพวกอาชีพที่เป็นการขับรถบัสขับรถบรรทุกรถพยาบาลขับรถตำรวจหรือว่าจะเป็นการขับรถส่งอาหารก็มีให้เราได้เลือกเล่นกันแล้วก็ภาพกราฟิกภายในเกมค่อนข้างทำออกมาได้ค่อนข้างจะดีเลยนะภาพบริการเล่นเกมนี้สามารถปรับได้ถึงสามร้อยหกสิบองศาเลยแล้วแต่ว่าเราเนี่ยจะเล่นแบบไหนนะครับสำหรับใครต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เกมที่เล่นชิวๆเล่นเพลินๆแล้วก็เป็นแนวสายฮากันบ้างอย่างเกมที่มีชื่อว่า Hungry King Scary Park นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะมีเนื้อเรื่องบอกว่ามีเจ้าชายคนหนึ่งนะครับที่กดขี่ข่มเหงราษฎรเป็นอย่างมากแล้วก็มีตัวเราเนี่ยก็ต้องไปไปสืบว่าข้างในปราสาทของเจ้าชายคนนั้นเนี่ยมันมีอะไรบ้างแล้วจะทำยังไงให้เจ้าชายคนนั้นเนี่ยไม่กดข่มเหงประชาชนหรือว่าไปแกล้งเจ้าชายนั่นแหละนะครับเนาะตัวเกมเนี่ยค่อนข้างจะมีอะไรต่างๆให้เราเลือกทำค่อนข้างเยอะ นะครับ มีการแก้ไขปริศนาเอ่ยมีการเก็บไอเทมเอ่ยแต่ว่าหลักๆภายในเกมก็อย่าให้เจ้าชายจับได้ก็พอนะครับ กราฟิกก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างจะดีเลยนะครับ ใครที่กำลังจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นั่นเองนะ ก็มาอยู่สำหรับเกมเล่นชิวๆเล่นเพลินๆแล้วก็จะมีความท้าทายเกมหนึ่งสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Castle Master ทรี ดี นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมแนวสร้างปราสาทปกป้องพระราชาของเรา ซึ่งตัวเกมเนี่ยมันจะเป็นแนวเรียงบล็อกจิ๊กซอว์มาต่อให้เป็นปราสาท แล้วก็ในบล็อกแต่ละบล็อกก็จะมีทหารมาผสมด้วยนะครับเพื่อจะช่วยในการทำลายศัตรูเพื่อไม่ให้มาบุกปราสาท ซึ่งตัวเกมเนี่ยจะไม่มีอะไรมากเลยศัตรูเนี่ยจะพยายามเอาอาวุธต่างๆเนี่ยมายิงใส่ปราสาทให้พังจนหมดนะครับ เราก็มีหน้าที่แค่เรียงบล็อกยังไงก็ได้ ให้สามารถป้องกันตัวของศัตรูเนี่ยไม่ให้ยิงปราสาทของเราจนพังพินาศนะครับเนาะแล้วก็ตัวเกมยังมีการอัปเกรดบล็อกเราด้วยนะครับ แล้วก็มีการอัปเกรดตัวของทหารด้วยเหมือนกันนะครับ ก็เป็นเกมนี้ที่ทำออกมาได้สนุกแล้วก็มีความท้าทายอยู่ในตัวด้วย ก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับ ก็สามารถมาลองเล่นเกมนี้กันดูได้นั่นเองนะนะครับ เราก็มาอยู่สำหรับเกมแนวแก้ไขปริศนากันบ้างอย่างเกมที่มีชื่อว่า อี โอ เอส A Story นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมแนวแก้ไขปริศนา ที่เราเนี่ยจะได้ไปแก้ไขปริศนาในประวัติศาสตร์ของเกาหลีนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมแนวคล้ายๆเกมแนวเรียงเหรียญนะครับ มันจะมีการจำกัดการเดินนะครับ ว่าเราเนี่ยสามารถเดินได้กี่ครั้งแล้วมันจะหมดกี่ครั้งนะครับ แล้วก็ตัวของอุปสรรคต่างๆ มันจะเกิดตามที่เราเดินบางทีจะเป็นกับดักการผ่านด่านเนี่ยเราก็ต้องเก็บเหรียญด้วยนะครับ ก็ต้องคำนึงถึง point ที่จะเดินด้วย ว่ามันเหมาะสมหรือเปล่าบางครั้งอาจจะ point ไม่ถึงก็ต้องผ่านด่านไปก่อน ค่อยมาเก็บทีหลังก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวเกมนี้จะเล่นสองตัวละครนะครับมีตัวละครผู้หญิงกับตัวละครผู้ชายนะครับเล่นด้วยกันนะครับ แล้วก็จะมีตัวของ point แตกต่างกันในการเดินด้วยนะครับ แล้วก็ด่านภายในตัวเกมเนี่ยเยอะแยะมากมาย ให้เราได้ไปเลือกเล่นกันเลยนะครับ ตัวเกมเนี่ยจะเป็นภาพกราฟิกแนว สอง ดี นะครับภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองมุมสูงสำหรับใครต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นั่นเองนะ เกม พี ซี ที่ port ลงมามือถือกันบ้าง อย่างเกมที่มีชื่อว่า Paths and Danger นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกม พี ซี ที่ port ลงมามือถือที่เป็นแนว Turn Based อาร์ พี จี ผสมแนววางแผนกลยุทธ์เข้าไปด้วย ซึ่งตัวเกมเนี่ยจะให้เราเนี่ยรวบรวมเหล่าฮีโร่ไปสู้กับฝั่งศัตรู ซึ่งตัวเกมเนี่ยค่อนข้างทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีเลย เพราะเราเนี่ยสามารถควบคุมตัวของเราฮีโร่ของเราหรือว่าเหล่านักรบของเราเนี่ยไปสู้ได้นะครับ แล้วก็แต่ละตัวก็จะมีความสามารถแตกต่างกันไปนะก็อยู่ว่าเราเนี่ยจะใช้ตัวไหนบางตัวจะใช้ตัวของดาบบางตัวจะเป็นตัวแท้งธนู นักเวทก็มีเหมือนกันนะภาพกราฟิกภายในเกมก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยไม่กินสเปคเลยนั่นเองนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ชื่นชอบนะก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะครับสำหรับตัวเกมนี้ก็จะเป็นเกมที่เสียตังค์นะครับใครที่อยากลองเล่นก็สามารถไปลองโหลดเล่นเกมนี้กันดูได้นั่นเองนะแนวผจญภัยบวกผสมแนว อาร์ พี จี เข้าไปด้วยนะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Nine Nights นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้เราเนี่ยจะได้รับบทเป็นนักฆ่าที่เราเนี่ยจะต้องหลบหนีจากองค์กรองค์กรหนึ่งที่จะเป็นองค์กรของเรานั่นแหละนะครับแล้วเราเนี่ยก็ต้องหลบหนีออกจากองค์กรนั้นให้ได้แล้วก็แก้แค้นองค์กรนี้ให้ได้ เป็นเกมแนวแอคชั่น อาร์ พี จี ตะลุยด่านตะลุย dungeon ไปเรื่อยมีการผจญภัยเข้าไปด้วยภายในตัวเกมนะครับแล้วก็กราฟิกภายในตัวเกมเนี่ยจะไม่ได้สวยนะครับบอกไว้ก่อนมือถือสเปคต่ำสามารถเล่นได้ ไม่ได้เน้นกราฟิกนะครับแต่เป็นการเน้นตัวของทักษะในการต่อสู้ซะส่วนใหญ่นะครับเพราะว่าตัวเกมเนี่ยมันค่อนข้างจะปล่อยโอกาสให้ผู้เล่นเนี่ยเลือกเล่นได้ตามที่เราต้องการไปเลยว่าเราเนี่ยจะบุกศัตรูยังไงจะเข้ายังไง จะสู้กับฝั่งศัตรูยังไง ตัวเกมก็จะมีบอสต่างๆ ให้เราได้ไปเผชิญหน้ากันด้วยนะครับภาพมองในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองบุคคลที่สามนะใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ ก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นั่นเองนะ ก็มาอยู่สำหรับเกม พี ซี ที่ปล่อยออกมามือถืออย่างเกมที่มีชื่อว่า Mutant Meltdown นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเกมแนวเอาชีวิตรอด อาร์ พี จี ที่เราเนี่ยจะต้องเอาชีวิตรอดจากโลกที่ล่มสลายจากสงครามนิวเคลียร์นะครับแล้วก็ในการเอาชีวิตรอดเนี่ยไม่ใช่มีแค่การเอาชีวิตรอดจากคนเท่านั้นนะยังมีพวกปีศาจหรือว่ามนุษย์กลายพันธุ์ที่จะมาทำร้ายเราเนี่ยในการเล่นเกมนี้จะเล่นเป็นแบบ turn-based นะฮะตัวเกมเนี่ยจะให้เราเนี่ยเดินไปทีละขั้นตอนนะครับแล้วก็เมื่อตัวละครเราเหนื่อยเนี่ยเราต้องพักนะครับเราเดินไปไม่ได้ แล้วก็ตัวเกมยังมีการหาทรัพยากรนะครับต่างๆ ด้วยการหาอาหารหาตัวของอาวุธกระสุนเสื้อผ้ายาต่างๆนะครับแล้วก็เอามาซ่อมแซมรถเอามาซ่อมแซมปืน เอามาช่วยชีวิตคน หรือว่าช่วยชีวิตเราที่ได้รับบาดเจ็บจากตัวของซอมบี้นะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมีการหิวอาหารด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นเกมนึงที่ค่อนข้างที่ทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีแล้วก็ระบบ gameplay ค่อนข้างจะมีความสนุกมากมายเลยทีเดียวกราฟิกเนี่ยมันจะเป็นแนวภาพวาดหน่อยๆมันจะเป็นแนว สอง ดี เกมเล่นชิลๆเล่นเพลินๆแล้วก็เป็นเกมที่ค่อนข้างจะมีความน่ารักกันบ้างนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Little Witch Hat Kit Kit สำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะรับบทเป็นน้องเหมียวแม่มดนั่นเองนะครับที่เราเนี่ยจะต้องใช้ชีวิตอยู่ในป่าคนเดียวนะฮะซึ่งเกมเนี่ยมันค่อนข้างจะปล่อยให้เราได้ทำอะไรต่างๆได้ค่อนข้างอิสระอย่างการที่เราเนี่ยสามารถตกแต่งห้องได้ตกแต่งหมู่บ้านของเราได้ตกแต่งฟาร์มของเราได้ปลูกผักทำฟาร์มได้ไปตกปลาก็ได้เหมือนกันแล้วก็กราฟิกค่อนข้างจะมีความน่ารักภายในตัวอยู่แล้ว ตัวเกมเนี่ยก็ยังมีการขายของที่เราหามาได้ ก็เช่นถ้าเราปลูกผักทำฟาร์มเนี่ยเราก็สามารถขายตัวของผักของเราได้ หรือว่าเราไปตกปลาเนี่ยเราก็สามารถขายปลาของเราก็ได้เหมือนกันนะครับเกมค่อนข้างจะปล่อยให้เราชิลมากๆสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมแนวสไตล์แนวนี้อยู่ก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นั่นเองนะ เกมแนว sniper กันบ้าง แล้วก็เป็นเกมที่มีชื่อว่า Sniper Elite นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกม Sniper Elite นะครับจะเป็นเกมที่ จะให้เรารับบทเป็นนักฆ่าคนหนึ่งนะครับที่ได้โดนว่าจ้างมาแล้วก็เราเนี่ยก็ต้องไปสู้กับฝั่งศัตรูให้ได้ ตัวเกมเนี่ยก็จะมีสไตล์ต่างๆให้เราได้ไปเลือกเล่นกัน แล้วก็ในแต่ละด่านก็จะเป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะต้องซุ่มยิง แต่ว่าบางด่านก็อาจจะต้องใช้ปืนรัวๆในการเล่นด้วยขึ้นอยู่กับด่านที่เขาเนี่ยจะกำหนดให้ แล้วก็ตัวเกมก็ถือว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่จะเล่นเพลินๆเล่นสนุกๆได้กราฟิกก็ไม่ได้สวยจนเกินไปมือถือสเปคต่ำสามารถเล่นได้เลยทีเดียวนะ โอเคนะครับ เราก็มาอยู่สำหรับอีกเกมที่เล่นชิวๆกันบ้างอย่างเกมที่มีชื่อว่า Board Hero นะครับสำหรับเกม Board Hero เนี่ยมันจะอารมณ์คล้ายๆตัวของเกมเศรษฐีที่เราเนี่ยจะต้องทอยลูกเต๋าสุ่มเลขนะครับเพื่อจะเดินไปต่อสู้กับฝั่งศัตรูตัวเกมยังสามารถสร้างสนามได้นะครับสามารถอัปเกรดตัวละครได้ให้แข็งแกร่งขึ้นได้เนาะก็เป็นอีกเกมนึงที่ทำมาได้ดีแล้วก็จะมีความน่ารักภายในตัวอยู่แล้ว ใครต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้ เกมแนวรถกันบ้างนะครับใครที่ชื่นชอบเล่นเกมแนวขับรถแล้วก็เป็นแนวออฟโรดด้วยเนี่ยก็คือห้ามพลาดเกมนี้เลยนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Project Off-Road ทรี นะครับสำหรับตัวเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมขับรถที่จะเป็นแบบด่านทดสอบเพื่อทดสอบว่าเราเนี่ยขับขี่รถออฟโรดได้หรือไม่นะครับตัวเกมเนี่ยจะเล่นเป็นด่านเป็นด่านไปเรื่อยๆ แล้วก็ตัวของรถต่างๆ มีให้เราได้ไปเลือกเล่นกันค่อนข้างเยอะแล้วก็เป็นเกมที่ค่อนข้างจะเล่นสนุกเล่นเพลินได้นะครับฝึกความท้าทายได้เหมือนกัน ตัวเกมเนี่ยก็จะมีด่านต่างๆ ให้เราได้ไปเลือกเล่นกันค่อนข้างเยอะแยะมากมาย แล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะสามารถตกแต่งรถได้ตามที่เราต้องการเลย แล้วก็ระบบการตกแต่งค่อนข้างจะเยอะเหมือนกัน ใครต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับ แนว Simulator กันบ้างนะครับ ใครที่อยากจำลองเป็นเซลล์ขายรถนะครับก็คือห้ามพลาดเกมนี้เลยนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Car Seller Simulator สองพันยี่สิบสามนะครับก็เป็นเกมนึงที่ทำออกมาได้ค่อนข้างจะดีแล้วก็จะมีสนุกมากๆนะครับตัวเกมเนี่ยหลักๆนะครับก็คือเราเนี่ยต้องทำเกี่ยวกับการขายรถแล้วก็ขายให้ลูกค้าอย่างสุดความสามารถ แล้วก็ตัวเกมนี้จะมีรถต่างๆให้เราได้ไปเลือกเล่น หรือว่าไปเลือกขายกันค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับมีทั้งการไปซื้อการปรับสีรถการปรับแต่งรถก็มีเหมือนกันนะครับภาพกราฟิกก็ไม่ได้สวยเลยมากมือถือสเปคต่ำสามารถเล่นเกมนี้กันได้นะครับใครต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นั่นเองนะโอเคนะครับเราก็มาอยู่สลับเกมเล่นเพลินๆเล่นมันๆแล้วก็เป็นแนวยิงกันบ้างอย่างเกมนี้มีชื่อว่า Feral Frontier นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมที่เราจะได้รับบทเป็นสุนัขจิ้งจอกนะครับที่เราจะต้องไปต่อสู้ตามด่านต่างๆ เลยทีเดียวตัวเกมเนี่ยมันจะเป็นเกมแนว shooting ผสมแนว roguelite ที่จะต้องไปผจญภัยกันใน dungeon นะเพื่อจะนำเอาเหล่าตัวของแต้มเนี่ยมาอัปเกรด skill ของเราให้มีความแข็งแกร่งขึ้นตัวเกมไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับหลักๆก็คือลงไปยิงแล้วก็นำทรัพยากรต่างๆมาอัปเกรดตัวของเรานั่นแหละนะครับตัวเกมก็จะมีการ drop item ต่างๆให้เราได้เลือกเล่นกัน แล้วก็ skill เนี่ยจะสุ่มให้เราตาม ด่านต่างๆด้วยนะครับก็เป็นเกมหนึ่งที่ทำออกมาได้ดี แล้วก็เป็นเกมที่ค่อนข้างมีความน่ารักด้วยด้วยเกมแนวโปเกมอนกันบ้างนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่าโคโลมอนนั่นเองนะครับเราเนี่ยจะต้องไปหาผจญภัยต่อสู้กับโปเกมอนแล้วก็นำโปเกมอนเหล่านั้นเนี่ยมาเป็นตัวลูกน้องของเรา แล้วเราเนี่ยก็ไปแข่งขันกัน ตัวเกมมีประมาณนั้นเลยนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมีตัวของสภาพอากาศที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามวันและเวลาที่เขากำหนดไว้นะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยเป็นแนว pixel art ภาพค่อนข้างจะทำออกมาได้ดี มีความน่ารักอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับเนาะแล้วก็ตัวของโปเกมอนเองเนี่ยเลือกเล่นหรือว่าเลือกสู้กันค่อนข้างเยอะนะครับมีระบบการรับรอง joystick controller ด้วยนะครับเนาะสำหรับใครต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถลองเล่นเกมนี้กันได้นะเป็นเกมที่ทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับโอเคนะครับก็เป็นบ้างสำหรับ สิบห้า เกมมาใหม่ ไม่ใช้เน็ตประจำสัปดาห์นะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชื่นชอบคลิปนี้กันเนาะก็สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้า จะเป็นการจัดอันดับเกมอะไรก็ฝากตามกันแล้วก็แชร์ไว้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม